จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกบราซิลเปาลิสตาคู่ระหว่างพัลไมรัสพบกับโนโวริซอนตินะครับพัลไมรัสเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับชนะถึง สี่ เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของโนโวโนโวริซอนตินะครับก็ฟอร์มโดดเด่นเหมือนกันนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง คล้ายๆกันเลยนะครับผมฟอร์มการเล่นของทั้ง สอง ทีมนี้แต่ความแตกต่างก็คือว่าทางด้านของพัลไมรัสเนี่ยอยู่ที่ซีรีส์ A นะครับผมส่วนทางด้านของโนโวริซอนติเนี่ยอยู่ซีรีส์ B ก็คืออยู่ลีกล่างกว่านั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นพัลไมรัสที่เหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่ทางด้านของโนโวริซอนติไม่สามารถเอาชนะไปได้เลยนะครับดัชนีคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของพัลไมรัสหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าทางด้านของโนโวริซอนติเนี่ยจะฟอร์มการเล่นโดดเด่นก็ตามแต่แต่ชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าสู้ทางด้านของพัลไมรัสไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์ไปที่พัลไมรัสคิดว่าน่าจะสามารถยิงได้สองสกอร์เป็นอย่างต่ำครับไปกันที่ศึกอาร์เจนติน่าพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับคู่ระหว่างโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับพบกับทางด้านของบารากัสเซ็นทรัลนะครับผมโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึงสามเกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อทางด้านของอาร์เจนติโนส จูเนียร์ศูนย์ประตูต่อสามเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับอยู่อันดับที่แปดนะครับสิบเอ็ดนัดมีสิบสี่คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับผมบารากัสเซ็นทรัลนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นดูจะโดดเด่นนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะถึงสองเกมแพ้อาเสมอไปอีกแค่สองเกมเท่านั้นเกมนัดล่าสุดนะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฮูลาแคนไปได้สอง หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ห้านะครับผมก็ถือว่าฟอร์มการเล่นดูค่อนข้างจะดีเลยนะครับอยู่ในที่ห้ามีสิบเก้าคะแนนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลอ่ะขออภัยครับก็เท่ากันเลยนะครับผมต่างฝ่ายต่างชนะกันได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปสามอ่าสองครั้งด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลณตอนนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงดังนั้นเชียร์ไปที่บารากัสเซ็นทรัลคิดว่าน่าจะสามารถบุกมายันได้ครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมทางด้านของอินสติทูโดนะครับผมพบกับทางด้านของอาร์เจนติโนส จูเนียร์นะครับอินสติทูโดนะครับผมห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึงสามเกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มาสองเกมติดนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีเพียงแค่สิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เจนติโนส จูเนียร์นะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดโดยที่ชนะถึงสามเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็อย่างที่ทราบไป ทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์นี่ก็บุกไปก็เปิดบ้านชนะทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับผมเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนคะแนนเท่ากับทางด้านของริเวอร์เพจนะครับแต่ประตูได้เสียน้อยกว่านั่นเองนะครับ head to head head to head ของทั้งคู่นะครับผมเป็นทางด้านของ อินสติทูโดนะครับที่ดูเหนือกว่านะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่ทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของอินสติทูโดนะครับเสมอเสียหายเล็กน้อยซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของอินสติทูโดดูช่วงหลังๆไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางกับทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์และพวกเขาต้องการ สาม คะแนนเพื่อที่จะไล่บี้จ่าฝูงนะครับดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์ไปที่อาร์เจนติโนสจูเนียร์คิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของพัลไมรัสนะครับบาร์รากัส เซ็นทรัลและก็อาร์เจนติโนสจูเนียร์ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ